สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนะครับเตรียมจัดการแข่งขันฟุตบอลเพื่อพัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลระดับมัธยมศึกษาเพื่อก้าวสู่ระดับสากล ดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายประธานทวีผลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราดว่าที่ร้อยตรีสมชายริมคีรีผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศในฐานะตัวแทนผู้บริหารสถานศึกษามัธยมศึกษาหัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลและนักกีฬาจาก สิบสอง ทีมในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ร่วมเปิดการจัดการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนนะครับอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชายที่จะเริ่มจัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนสนามแข่งขันไปตามโรงเรียนต่างๆในหลายอำเภอของจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นโอกาสสำคัญนะครับในการส่งเสริมให้นักเรียนที่มีทักษะด้านกีฬารวมทั้งผู้ฝึกสอนนักกีฬานะครับได้ถ่ายทอดประสบการณ์ต่อยอดสู่ความเป็นเลิศรวมทั้งการสร้างมิตรภาพในหมู่นักกีฬาโอกาสนี้หลายหน่วยงานนะครับเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศได้ร่วมมอบเงินสนับสนุนให้กับนักกีฬาทั้ง สิบสอง ทีม รวมทั้งสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีเพื่อดำเนินการจัดแข่งขันและสนับสนุนเงินเพื่อปรับปรุงสนามรวมทั้งบริเวณโดยรอบพื้นที่จัดการแข่งขันให้มีความพร้อมในการจัดการแข่งขันที่ได้มาตรฐานมีความปลอดภัยและสร้างบรรยากาศให้จันทบุรีพร้อมก้าวสู่การเป็นเจ้าภาพในมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันทบุรีเกมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งมีการเตรียมความพร้อมในการเป็นสปอร์ตซิตี้ต่อไป
นักกีฬาของจังหวัดจันทบุรีที่เป็นตัวแทนแข่งในระดับชาติเนี่ยระดับ เยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติเนี่ยมีใบรับรองจากสมาคมมีใบรับรองจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย วันนี้มหาลัยหลายมหาลัยมาจองตัวให้ไปเรียนนี่คือโอกาสของเขาแต่ถ้าเขาจะต้องไปสอบชิงเพื่อแข่งขันเข้ามหาลัยเนี่ยบางทีก็ยากนะครับอันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงและสังคมของวงการกีฬาเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ยมีแต่พี่น้องเพื่อนหมู่มิตรนะครับสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีวินัยมีกติกานะครับอันนี้ก็คือที่มาที่พวกเราได้ร่วมมือกันแล้วสนับสนุนอีกส่วนนึงก็คือเราพยายามจะผลักดันวงการฟุตบอล ในระดับประเทศของเราเนี่ยจังหวัดของเราไปสู่ระดับประเทศของเราเนี่ยให้มากที่สุด